แนวโน้ม 5 เรื่องนะคะที่จะเกิดขึ้นจากมุมมองทางโหราศาสตร์นะเกี่ยวข้องกับดาวรายเดือนที่โคจรย้ายนะคะนอกจากนี้ดาวพฤหัสที่เพิ่งโคจรเปลี่ยนแปลงเป็นมหาอุดไปเข้าภพเรือนการงานภารกิจหน้าที่ของชาวตุลส่งผลอย่างไรกับสรุป 5 เหตุการณ์ในช่วงครึ่งหลังไปอัปเดตกันได้นะคะใครเพิ่งมารับฟังเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะสำหรับในช่วงครึ่งหลังตุลานะคะเป็นช่วงเวลาที่ชาวตุลจะมีดาวกำลังแรงนะเรียกว่าดาวพฤหัสโคจรไปเป็นมหาอุดนะคะโดยเฉพาะเรื่องการงานภารกิจหน้าที่นะคะเรียกว่าในเหตุการณ์แรกนะจะเป็นช่วงที่ชาวตุลนะคะจะมีจังหวะได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่นะเพราะดาวพฤหัสโคจรอยู่ในตำแหน่งที่มีกำลังแรงดังนั้นนะคะเป็นช่วงที่เรามีการพิสูจน์ความสามารถนะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องจังหวะชีวิตในความสำเร็จทางการงานได้นะคะแต่ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาจากการนั่งรอเฉยๆนะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอริด้วยชาวตุลนะคะมีโอกาสที่จะถูกดึงดูดเข้าสู่สถานการณ์ที่ต้องรับงานด่วนๆรีบๆยากๆอยู่เสมอนอกจากนี้ก็หมายถึงชีวิตประจำวันด้วยนะคะที่เราจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการแบกรับภารกิจหน้าที่เพิ่มขึ้นชีวิตต้องแก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำไม่ได้นะคะหรือเข้าไปไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในเรื่องครอบครัวองค์กรความสามารถของชาวตุลในการเปลี่ยนเรื่องวุ่นวายให้เป็นความเรียบร้อยนะเรียกว่าเป็นช่วงที่โดดเด่นนะคะหากแก้ไขปัญหาผ่านพ้นใช้พลังงานในเชิงสติปัญญาแก้ไขทางการงานนะถือว่าเป็นช่วงที่จะประสบความสำเร็จจากเรื่องราวเชิงการแก้ปัญหานะคะ เครือข่ายของชาวตุลนะคะก็คือเรื่องความโดดเด่นดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนเพื่อนสังคมนะคะดังนั้นหมายถึงเพื่อนนะคะพี่น้อง connection ในวงการที่ชาวตุลเกี่ยวข้องนะมาตั้งแต่อดีตนะคะจะเข้ามาส่งเสริมให้งานการก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดได้เช่นการมีเหตุนะคะให้เราต้องทำงานกลุ่มทีมนะคะหรือการทำงานคนเดียวมันมักจะเชื่องช้าไม่สำเร็จนะช่วงนี้เป็นได้ที่เราจะต้องมีการประชุมบ่อยนะคะเจรจาประสานงานกับคนมากขึ้นนอกจากนี้นะคะการเกี่ยวข้องกับคนมากมายเยอะแยะขึ้นอาจจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ เป็นเรื่องราวความสำเร็จเกียรติยศนะคะที่มาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยเรียกว่าช่วงนี้ความสำเร็จความก้าวหน้าของชาวตุลต้องแลกมากับความทุ่มเทและเหนื่อยเพิ่มขึ้นการงานการค้านะคะในแบบดั้งเดิมนะคะหรือทำซ้ำๆแบบเก่านะช่วงนี้เป็นได้ที่ต้องเกิดเหตุให้เราปรับตัวนะคะคู่แข่งทางการงานการค้ามีเยอะขึ้นนะทำให้ชาวตุลช่วงนี้ปรับตัวเยอะนะคะต้องเกี่ยวข้องกับการทดลองสิ่งใหม่นอกจากนี้ก็เป็นช่วงที่เราใช้ไอเดียความคิดในการแก้ไขปัญหาเยอะขึ้นด้วยอย่างไรก็ตามความที่เขาเป็นดาวพฤหัสนะคะมีกำลังแรงโดยเฉพาะเรื่องการงานนะทำให้ความสำเร็จก็มีได้นะนอกจากนี้เป็นช่วงที่ภารกิจเยอะนะหลายสิ่งก็บางทีโยนมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการที่แบกรับที่ไม่ได้เงินนะก็เป็นภาระเพิ่มเติมได้สำหรับในเหตุการณ์ที่2นะคะเรื่องราวการเงินมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ26ตุลาคมดาวอังคารโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะคะถือว่าช่วงนี้การเงินก็มีแนวโน้มดีขึ้นนะเนื่องจากเดิมที่ผ่านมาทับลัคนาแต่เป็นประนะคะทำให้เงินทองไม่ค่อยแน่นอนนะในหลังวันที่26ไปนะคะดาวการเงินก็โคจรมีกำลังมั่นคงเสถียรทำให้ชาวตุลมีแหล่งทางการเงินดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง ลูกค้าประจำนะคะมีคนมาเกื้อหนุนอุดหนุนนอกจากนี้ยังเป็นดาวเรื่องราวของคู่ครองเพศตรงข้ามนะดังนั้นช่วงนี้เป็นได้ที่ก็เกิดภารกิจร่วมกันนะคะคู่ครองชักนำไปในเรื่องผลประโยชน์การเงินนะหรือชาวตุลมีภารกิจเรื่องเงินเงินทองทองเกี่ยวข้องกับคู่ครองมากขึ้นได้นะคะเป็นการเงินที่เกิดขึ้นจากหยาดเหงื่อแรงงานที่มีความเสถียรมั่นคงมาแบบสม่ำเสมอนะคะมาจากเรื่องการทำงานหนักความกล้าที่จะลงทุนนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่ลงมือทำบางอย่างแล้วมีผลตอบแทนสม่ำเสมอดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่โชคลาภแบบฟลุกๆนะทรัพย์สินช่วงนี้จะสร้างขึ้นมาจากเรื่องความเหน็ดเหนื่อยนะคะเรื่องของความมั่นคงทำให้ชาวตุลหายใจคล่องขึ้นกับเรื่องเงินแล้วก็เรื่องราวของผู้สนับสนุนอุปถัมภ์ถือว่าจะมีตัวช่วยทางการเงินเกิดขึ้นสำหรับในช่วงนี้นะคะชาวตุลที่คบหาอยู่หรือว่าเกี่ยวข้องทางการงานกับคู่ครองนะคะถือว่าจะเป็นจังหวะที่ตั้งอยู่บนเรื่องของการร่วมมือร่วมใจการเป็นหุ้นส่วนหรือความมุ่งมั่นร่วมกันในการที่จะมีเป้าหมายทางการเงินพาครอบครัวผ่านพ้นเรื่องราวรายจ่ายนะคะหรือมีภารกิจร่วมกันเชิงเงินเงินทองทองบ่อยขึ้นนะคะสำหรับในเหตุการณ์ที่3นะคะเป็นเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชาวตุลเช่นเรื่องของการทบทวนชีวิตนะคะก็เกิดการตัดสินใจบางอย่างได้เนื่องจากช่วงนี้นะคะเมื่อดาวอังคารย้าย 26 ตุลาคมก็จะสัมพันธ์กับดาวพระเกตและดาวมฤตยูนะไปกระตุ้นเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงนะคะดังนั้นเรื่องราวช่วงนี้จึงเป็นเรื่องที่เกิดเหตุกระตุ้นนะให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในสิ่งที่เรานึกไม่ถึงได้นะบางครั้งเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงรอบตัวนะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงการสิ้นสุดจบวาระจบสัญญาเรื่องราวมรดกสินทรัพย์นะคะนอกจากนี้ก็หมายถึงเรื่องราวการตัดสินใจบางอย่างนะเช่นการพิจารณาต่ออายุต่อสัญญานะคะเรื่องราวทรัพย์สินนะหรือแม้แต่เรื่องของการจบสิ้นบางอย่างเนื่องจากมันไปสุดทางนะคะทำให้เกิดการตัดสินใจบางประการเกิดขึ้นนอกจากนี้ก็มีการเกี่ยวข้องเชิงมรดกสินทรัพย์นะคะหรือเรื่องราวเก่าเดิมที่ยืดเยื้อมีเหตุให้เราต้องตัดสินใจเพื่อจะจบลงในช่วงนี้ได้เช่นกัน เป็นจังหวะที่ก่อเกิดการค้นหาความหมายบางอย่างที่ลึกซึ้งนะเช่นบางท่านเนี่ย มีเรื่องราวของความสนใจในสิ่งที่แปลกใหม่ขึ้นนะเช่นอยากจะเปลี่ยนงานนะคะมองหาเรื่องของความเพิ่มพูนทางการเงินก็ได้นะเปลี่ยนบทบาทชีวิตหรือแม้แต่เรื่องการสนใจศึกษาเรื่องสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะคะเช่นประเภทเรื่องความเชื่อนะศาสตร์ต่างๆที่เป็นโบราณนะคะจะเริ่มเข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะแล้วเริ่มมองความเป็นไปของชีวิตในแบบที่มันเป็นธรรมะเป็นปรัชญาเป็นหลักการมากขึ้นนะนอกจากนี้นะคะก็คลายความยึดติดในโลกในวัตถุด้วยเนื่องจากดาวพระเกตนะคะไปกระตุ้นภพเรือนมรณะช่วงนี้จึงเกิดการตกผลึกทางความคิดความเชื่อแปลกๆสำหรับชาวตุลได้ช่วงที่เราอาจจะตัดสินใจนะคะเอาบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตนะเช่นเราคบหาใครแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีก็รู้สึกแย่ๆกับคนเหล่านี้เกิดการตัดความสัมพันธ์ขึ้นนะคะหรือเรื่องราวภาระหนี้สินเก่าๆที่ฉุดรั้งชีวิตมานานนะช่วงนี้จึงเป็นได้ที่อาจจะมีการ ตัดสินใจเรื่องหนี้สินการเงินการคบหานะคะสำหรับในเหตุการณ์ที่4นะคะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับตัวตนนะเนื่องจากดาวศุกร์ก็คือดาวประจำตัวนะคะไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่ามันอ่อนแอนะมันอาจจะเป็นสัญญาณทางดวงดาวนะคะที่บอกว่าเป็นช่วงที่เราอาจจะอยากหยุดพักผ่อนนะคะหรือพักรบหรือว่าทบทวนบางอย่างได้มาในรูปแบบนะคะของการเก็บเนื้อเก็บตัวบางท่านเนื่องจากการงานนะทำให้ต้องใช้เวลาทุ่มเทนะคะเป็นช่วงที่อยากจะมีเวลาส่วนตัวนะหรือว่าเกิดอาการปลีกวิเวกในบางช่วงนอกจากนี้ก็เป็นบางท่านเนี่ยเดินทางไกลนะคะหรือว่ามีเหตุต้องปลีกตัวเพื่อเกี่ยวข้องเชิงสุขภาพได้อย่างไรก็ตามในความที่ดาวศุกร์เขาเป็นจุดที่มีกำลังไม่ค่อยดีนะคะดังนั้นมันจะกลายเป็นอาการประเภทหมดไฟก็ได้หรือเป็นช่วงที่เรารู้สึก มีความมั่นใจในตัวเองลดน้อยลงนะนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องราวการมีสังคมที่เปลี่ยนแปลงนะคะห่างไกลจากสังคมเดิมนะเช่นบางท่านมีธุระต้องไปต่างจังหวัดนะคะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเนื่องจากมีภารกิจทำให้ห่างไกลจากคนในสังคมเดิมๆนะคะนอกจากนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราต้องหามาเพิ่มเติมนะก็คือฟื้นฟูจิตใจนะคะหาไอเดียความคิดนะคะพักเรื่องเดิมๆไว้บ้างไปเปลี่ยนบรรยากาศเปิดหูเปิดตานะจะช่วยได้นะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นเหตุการณ์ส่วนใหญ่จะเป็นความแปรปรวนนะเนื่องจากดาวพุธในช่วงนี้นะคะจะมีการโคจรย้ายถึง2ครั้งนะ24 ตุลาและ31 ตุลานะคะเรียกว่าเขาโคจรวิปริตนะดังนั้นดาวพุธเนี่ยทับลัคนาชาวตุลนะคะก็ถือว่าความผันผวนแปรปรวนเชิงการสื่อสารก็เกิดขึ้นได้เป็นช่วงการสื่อสารเจรจานะคะมีความเข้าใจผิดในเชิงสัญญาได้ง่ายนะกลับไปแก้ไขงานซ้ำๆนะคะหรือเป็นช่วงที่เรื่องราวระบบความจำสมองเนี่ยไม่ค่อยราบรื่นนะเรียกว่าคิดอ่านก็อาจจะช้าหน่อยนะไหวพริบปฏิภาณหลงหลงลืมลืมง่ายนะคะนอกจากนี้เป็นช่วงเวลาที่ดาวรับผลนะคะทับลัคนานะแต่มีกำลังที่ไม่ค่อยเสถียรนะเนื่องจากดาวอาทิตย์และดาวศุกร์จะเป็นนิจทั้ง2ดวงนะคะทำให้โชคลาภของชาวตุลช่วงนี้ถือว่าเป็นโชคที่อ่อนกำลังนะคะมีลักษณะบางครั้งเนี่ยเหมือนจะได้แต่ก็มาพร้อมความล่าช้าเพราะดาวพุธวิปริตอยู่นะคะหลายสิ่งเกิดขึ้นแบบไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะโชคลาภก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะไม่ค่อยแน่นอนนะคะอย่างไรก็ตามช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่การงานเริ่มดีนะคะภารกิจเยอะนะบางคนเนี่ยมาให้ความหวังเรื่องราวการเงินการทองแต่ก็มาพร้อมเรื่องความเปลี่ยนแปลงยึกยักนะคะดังนั้นเชิงการงานการเงินช่วงนี้การเจรจาต่างๆต้องใจเย็นๆนะคะสำหรับดาวรับผลที่ทับลัคนานะคะช่วงนี้ถือว่าจะทำให้การทำความดีความงามของชาวตุลบางทีเป็นลักษณะทำดีแบบปิดทองหลังพระนะคะบางครั้งเนี่ยผลงานดีแต่คนไม่ค่อยเห็นนะหรือได้ รับอุปสรรคจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ทางการงานได้นะเนื่องจากดาวอาทิตย์จะโคจรเป็นนิจไปเป็นระยะเวลา1เดือนนะคะสำหรับชาวตุลนะคะที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะตอนนี้ทางช่อง Hora59 ก็มีการเปิดรับสมาชิกโดยสิทธิพิเศษก็คือได้คลิปเฉพาะสมาชิกนะก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องดวงดาวหลักการโหราศาสตร์นะคะที่ละเอียดลงลึกกว่าในคลิปทั่วไปด้วยราคาพิเศษย่อมเยา 50 บาทนะคะซึ่งสามารถสมัครผ่านระบบ YouTube ด้วยการกดปุ่มสมัครใต้คลิปนี้ได้ใครสนใจกดดูรายละเอียดก่อนได้แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ